เจ็ดสุดยอดสมุนไพรไทย เสริมภูมิคุ้มกัน หนึ่ง กระเทียม กระเทียมนั้นนะคะก็ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสต่างๆ เสริมการทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกาย อีกทางนะคะยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และช่วยย่อยอาหารได้อีกด้วยค่ะ สอง หอมแดงและหอมใหญ่ จะช่วยลดภาวะอักเสบ ป้องกันแบคทีเรีย ไวรัส ป้องกันอาการแพ้ เป็นต้นค่ะ สาม พริก พริกนั้นนะคะ เขาจะมีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย เชื้อรา ลดการอักเสบ และยับยั้งบรรเทาอาการไข้หวัด ลดน้ำมูก และละลายเสมหะ ทำให้หลอดลมขยาย ความเผ็ดร้อนในพริก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา และลดการอักเสบ ที่ผ่านมาก็มีงานวิจัยหลายชิ้นนะคะ ที่มีการค้นพบว่าการรับประทานพริกจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายดีขึ้น และยังบรรเทาอาการไข้หวัด ลดน้ำมูก ละลายเสมหะ ทำให้หลอดลมขยาย ลองสังเกตนะคะ เวลาที่เรากินอาหารเผ็ดๆ สักพักก็จะมีน้ำมูกไหล แต่หลังจากนั้นนะคะ ก็จะรู้สึกว่าทางเดินหายใจนั้นโล่งขึ้นมาทันทีค่ะ สี่ ตะไคร้ ตะไคร้นั้นนะคะ มีสรรพคุณทางยาที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน รักษาอาการปอดบวม แก้ไข้ แก้หวัด ลดอาการอักเสบต่างๆ รวมถึงทำให้เจริญอาหาร แก้ท้องเสีย ท้องอืด ท้องเฟ้อได้ค่ะ ห้า กะเพรา กะเพรานั้นนะคะจะช่วยขับลม ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และยังมีสรรพคุณนะคะ ในการต้านไวรัส ไข้หวัดใหญ่ ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์ ช่วยลดการติดเชื้อ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดอาการอักเสบได้อีกด้วยค่ะ หก ข่า ตำราพื้นบ้านนะคะ เขาจะนิยมนำข่ามาใช้รักษาโรคหลอดลมอักเสบ รวมทั้งแก้อาการหวัด ไอเจ็บคอ นั่นเป็นเพราะว่าในข่านั้นนะคะ เขาจะมีน้ำมันหอมระเหย ที่ช่วยให้ทางเดินหายใจนั้นโล่ง และในขณะเดียวกัน สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่มีในข่าก็ช่วยลดอาการอักเสบ ต้านไวรัส และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ค่ะ เจ็ด ขมิ้น ขมิ้นนั้นนะคะ เขาจะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ลดอาการภูมิแพ้ ต้านจุลินทรีย์ก่อโรคทั้งหลาย รวมทั้งเชื้อไวรัส และแบคทีเรีย จึงเป็นสมุนไพรอีกชนิดนะคะ ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ให้อยู่ได้ระดับปกติค่ะ